โสดบ่
โสด
อยากมีแฟนอยู่บ่นี่บ่ ไล่ขนาดเลยกำลังขึ้นเนาะ คำเพ่นนี่ อันนี้ก็เป็นแน่งนอ ฮัลโหลสบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานา อาร์ เอฟ ซี เมื่อทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ก็พบกับสาวฟาร์มแล้วก็น้องเมกิ้งอีกแล้วเนาะน้องเมกิ้งมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
เราสิไปเก็บนอ
เก็บนอเนาะเก็บนออยู่ไส
อยู่ห้วย
เก็บนออยู่ห้วยพุกเนาะเก็บมาเฮ็ดหยังนอ
เก็บมาซอยเอาไว้กิน
แกงกินเลยแม่นบ่บ่ได้เฮ็ดกินเลยยาวๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้องเมกิ้งก็บ่บ่มีหยังกินเนาะบ่มีหยังกินกับเขาซาฟาร์มเองก็อยากกินแกงนอคือกันเนาะแล้วก็อีกอย่างน้องเพิ่นเนาะบ่มีหมู่ไปนำซาฟาร์มก็เลยไปนำน้องเนาะพี่น้องโอเคเนาะเดินทางกันเลยน้องเมกิ้งยังบ่เศร้าไข้บ่
ได้ บ่
ไข้ได้ล่ะบ่ไปได้อยู่บ่
บ่ ไปได้
บ่แม่นว่าอันเอื้อยฟาร์มบังคับเด้เนาะ
บ่
จักหน่อยสิว่าเอื้อยฟาร์มบังคับไม่ไปนำเอื้อยฟาร์มบ่ได้บังคับเด้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวกะสิพากันออกเดินทางกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องเมกิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเดินทาง เข้าป่า คันสิว่าจุผจญภัยกับแมนไปหากินกับแมนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพากัน เดินทางออกไป ได้ย่างทางอ้อมทางลัดได้หน่อยนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าทางเฮือนน้องเมกิ้งเนาะลงมาทางนี้เขาเจ้ากะล้อมหัวตันเนาะลงไปบ่ได้เนาะก็เลย ได้ย่างออกมาทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่เลยพี่น้อง กำลังสิย่างเข้าป่ากัน ย่างไปเรื่อยๆนะ คือสิไกลเติบนึงอยู่ดอก ยานบ่ไม่กิ้งไปสองคน
บ่
<laughs> บ่ฮู้สึกยานเลยว่ะ เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะเข้าป่าซ่องเอ้ยน้อง นี่เลยพี่น้องเบิ่ง มักซิดาเนาะมักซิดาธรรมศาสตร์นี่
อืม
คือยังไม่กิน คือยัง
คือมาสิได้
<laughs> มักซิดาธรรมศาสตร์คือยังหัวนม
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น
นี่เลย ดึงจ้องเอานะ อยู่เหือนซาฟาร์มหน่วยบักใหญ่บ่กิน มาเก็บตัวนี้กินแสบบ่สันแสบอยู่บ่
บ่กินค่ะ บ่ได้กิน
เอายังบ่เคยกินจากเทื่อบ่
กินแต่ว่าบ่แม่นตัวนี้
เบิ่ง นี่เลยพี่น้อง มักซิดาเนาะ
อืม
อืม
อะยังหัวเนาะ
โอ้เก็บ เก็บบักเรื่องมาสันอะเก็บเอาไหม ไม่กินเก็บเอาไหม นี่แหละมักเรื่องกับสิประมาณนี้แหละ มักสีดาธรรมศาสตร์เนาะอ่ะ เลยบ่เอาดอก มักเรื่องเอ้ยบ่มัก นี่ อืม อืมมักสีดาผ่านทางพี่น้อง
อืม เรื่อง
อืมบอนนี้มีน้ำ เลยฟาร์มจิไปได้บ่ ว้า เปื้อนหมด ไม่กิ้ง
มายัง
โสดบ่
โสด
อยากมีแฟนอยู่บ่
ยัก
น้อยๆทั้งอยากมีแฟนล่ะ คันท้า คันท้าสมมุติผู้บ่าวไทยมาจีบนี่มักบ่ มักผู้บ่าวไทยบ่
คนพ่อมาหอก็มาเข้าเนี่ยมาก็บ่มาเข้า
คันเข้ามักเฮาเฮาก็มักเข้าแม่นบ่ ยันแต่เข้าบ่มักแม่นบ่ คืออยากมีแฟนแต่น้อยแท้ซะนะ เลยฟาร์มก็ยังบ่มีแฟนเลยฟาร์มก็ยังโสด
บ่มีคนคุยที่ค้าง
บ่มีคนคุยวะ
เด็ด
อยากมีคนคุย
เด็ด
อย่าลืมเนาะพี่น้อง บ่แม่นพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ซาฟาร์มผู้ใดอยากมีแฟนกะ ไป คอมเมนต์จีบอยู่ที่ซองน้องเหมยกิ้งได้นะพี่น้อง คอมเมนต์จีบนะ โอเคเดินทางต่อไปเลย ทางก็ค่อนข้างที่จะยากได้เด้นี่มีแต่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อู้เหมยกิ้งเขาเก็บแล้วไปเหรอตี้นี่
เขาเก็บเดือนเนาะ
มีแต่เปลือกเนาะ กำลังสีค้ามน้ำเนาะตอนนี้ค่ะ นี่ซาฟาร์มกระโดนเราบ่ได้มาเนาะ ปาดกระปูเหมยกิ้ง นี่ มีตัวปูเด้
เขาปูขี้คาน
นี่ป้าพี่น้องปู
ปูขี้คานอะไร
ตัวบักใหญ่ เอาไปตำแจ่วเนาะ ผ่านห้วยตัวที่หนึ่งไปแล้วเนาะพี่น้องห้วยอันแรกก็บ่มีนอเนาะเดี๋ยวซาฟาร์มล่ะน้องไม่กิ้งกับสีข้ามไปทางฝั่งฝั่งนั้นเนาะห้วยฝากนั้นเบิ่งอีกพี่น้องว่าสิมีบ่เนาะ กะสิย่างผ่านสวนสาลีเขาเจ้านี่แหละไป เบิ่ง มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบไปนำน้ำบางบ่อนกะลุบเนาะ น้องไม่กิ้งเพิ่นย่างไปสบายเลยสวนซาฟาร์มกะ ย่างค่อนข้างที่จะยากแท้นะพี่น้อง ลมกันไปนำคุยกันไปนำย่างไปนำ พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้อยู่บ่นะเนาะ พ่อแกงกินซ้วยอยู่บ่ล่ะไม่กิ้ง มื้อนี้เนาะเอ้ยฟาร์มสิให้ไม่กิ้งแกงน้องให้เอ้ยฟาร์มกิน แกงให้เอ้ยฟาร์มกินเด้อเด้อ <laughs> ให้มันได้นอก่อนนะ น้องเพิ่นก็ย่างโคตรไวเลยพี่น้อง ก็ฟาร์มผัดย่างซาเนาะ ก็โอเคนะไปเบิ่งนำกันว่าสิได้นอบ่สิได้กินแกงนอฝีมือน้องไม่กิ้งบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นี่ พี่น้องซาฟาร์มกับซีได้กินแกงนอแล้วเห็นน้องไม่กินเพิ่นได้นอล่ะ <laughs> ซาฟาร์มก็คือสิบ่ได้อดข้าวสวยแล้วเนาะบัดนี้ เห็นนอล่ะพี่น้อง นี่ น้องเพิ่นก็จับอยู่ เดี๋ยวมีอีก นอซ่องนอซ้ำเนาะ สิได้อดกินนอหรือว่าได้กินอยู่น้องไม่กิน นี่แหละ ได้แกงนอแท้ๆบัดนี้ น้องไม่กินเพิ่นบ่อยากแกงให้ซาฟาร์มกินเนาะบ่อยากโซ่ฝีมือเพิ่นว่าบ่มีนอให้แกงว่าซ่านพี่น้อง นี่ เริ่มเข้าป่ากันแล้ว ย่างผ่านห้วยผ่านหน้าผ่านสวนสาลี มาหอดป่า นี่เลย นี่ น้องไม่กิ้งเพิ่นข้ามไปเก็บวีฟังนั่นอีกละ บ่อดละเนาะ ได้กินแกงหน่อไม้แท้ๆมื้อนี้ นี่เลยหน่อแรกพี่น้อง มากิ้งได้จากหน่อละ ได้ซ่องใส่เบิ่ง นี่ น้องมากิ้งก็ได้มาหน่อหนึ่งสะฟามก็หน่อหนึ่งเป็นซ่องหน่อเนาะ ที่พ่อแกงช่วยอยู่บ่แหละนี่ โอ้ ห้าหน่อยากแล้วเนาะพี่น้อง โอ้นี่สะฟามเห็นอีกหน่อหนึ่ง นี่เลยพี่น้องสะฟามเห็นหน่ออีกหน่อหนึ่งแล้วเนาะ พอน่าจะพอแกงช่วยแล้วเลยนี่ นี่เลยพี่น้องนี่ หน่อใหม่ ที่ซาฟาร์มเห็นนี่ อันนี้ก็เป็นแน่งนอ นี่เลย นอธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะนี่ คัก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 นอใหม่บง นี่เลย แม่นผู้ใดปอกปอกอยู่หัน น้องไม่กิ้งบ่จักนี่เห็นแต่เสื้อ นี่เลย กำลังตัดนอพี่น้อง ซาฟาร์มก็เห็นนอคือกันซาฟาร์มก็ได้อีกนอหนึ่งเนาะ นี่เลย นี่ ได้อยู่บ่น้องไม่กิ้ง <laughs> ได้นอหนึ่งเนาะพี่น้อง ซาฟาร์มก็ได้มาอีกนี่ พอแห้งเนาะพี่น้อง ซาฟาร์มบ่อดละนี่ ได้กินแกงนอคักๆมื้อนี้ นี่เลย อันนี้ก็มีอีกนี่ นี่เลยบักคักๆพี่น้องนี่ นี่เลย นี่เลยพี่น้อง คักขนาดเลยเนาะ พี่น้องเบิ่งบนนี้เนาะบักหลายๆแต่ว่าห้าก็ขึ้นเนาะเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกกับตัวนี้ก็ขึ้นสูงแล้ว ไล่ขนาดเลยกำลังขึ้นเนาะ นี่ น้องไปกินโผล่ออกจากป่า ได้บ่ไปฟ้าเบิ่งดูพอแกงช่วยอยู่บ่นี่ นี่เลยโอ้โหสี่เนาะได้แปดเนาะพี่น้อง โอเคนะเดี๋ยวพากันปอกแล้วก็ไปห้าอีคันบ่มีแล้วก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องพอแกงแล้วเนาะน้องไวกิ้ง นี่ นี่เลยเนาะพี่น้องน้องไมกิ้งเพื่อนกำลังปอกเนาะ ให้น้องไมกิ้งแกงให้กินเนาะ เอาจนสุดฝีมือเลยเด้อไมกิ้ง บ่ว่าสิแกงใส่ปลาแดกหรือแกงใส่ เกลือแป้งนัวเอื้อยฟาร์มก็กินคือเก่า เป็นเอาได้น้องไมกิ้ง เมื่อยบ่ มาห้าโนได้บ่มีโนให้ห้านี่เมื่อยบ่
ไม่
เมื่อย เมื่อยกว่าเป็นไข้ก็คือมาห้าโนแล้วบ่ได้โนแม่นบ่ โอเคนะพี่น้องซาฟาร์มกับน้องไมกิ้งกับซีแกะโนก็เนาะแกะโนแล้วล่ะก็สิพากันกลับไปเหือนเนาะไปซอยแล้วก็ไปแกงอยู่เหือนเนาะ ซึ่งคลิปแกงโนนั่นเนาะสิเป็นจังได้ก็ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเนาะรอท้าติดตาม อี พี ต่อไปเนาะคลิปนี้ก็สิมีสอง อี พี เนาะพี่น้อง